สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาส่งมอบความสุขสุดพิเศษคันนี้ครับผม รถรุ่นพิเศษเพื่อคนพิเศษเช่นคุณนะครับผมอ่า แล้วตอนนี้เราอยู่กับจักรยานพับ Dahon Route Golden Limited นะครับคันนี้นอกจากจะพิเศษด้วยตัวมันเองแล้ว ยังพิเศษขึ้นอีกเพราะคันนี้อยู่ในโครงการฉลอง สิบ ปี My แปดสิบ Bike นะครับผมและ วันที่เราถ่ายคลิปหรือเราไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับมันคือ เรากำลังก้าวสู่ปีที่ สิบสอง นะครับอ่า โครงการนี้ผมบอกเลยครับว่าผมวางไว้ยาวไกลครับผมผมไม่ได้กล่าวว่า รถฉลอง สิบ ปีต้องขายให้หมดภายในปีนั้นปีเดียวนะผมบอกว่าผมทำเรื่อยๆจนกว่า มันจะครบหนึ่งร้อยคันนะครับอ่า ซึ่งคันนี้ผมบอกเลยผมจำไม่ได้ว่าคันที่เท่าไหร่ผมรู้แต่ว่าคันนี้เบอร์อะไรนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่า รถคันนี้นะครับ มันแจ่มแจ๋วยังไงนะครับผมขออนุญาตกางกันเลยนะครับ โอเคอึ๊บนี่ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ แต่งแล้วแจ๋วจริงๆนะครับ เพราะมันคือรถรุ่นพิเศษจริงๆนะครับผม Dahon Route Golden Limited นะครับเป็นจักรยานพับ จากค่ายลุงฮอนนะครับที่ ในส่วนของตัวโมเดลที่เป็น Golden Limited เนี่ย มันเป็นคำสั่งพิเศษของบริษัทนาวาไบค์ประเทศไทยนะครับ ซึ่งสั่งผลิตมาพิเศษจำนวนแค่หนึ่งร้อยคันนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัว Golden Limited เนี่ยก็คือเราเลือกนะครับทางนาวาไบเลือกที่จะเปลี่ยนอะไหล่ เป็นสีเงินนะครับหลังจากที่ในช่วงหลังเนี่ย ในปีปัจจุบันที่ Dahon Route ผลิตในปีสุดท้ายนะครับ เราใช้อะไหล่ main หลักของรถเป็นสีดำ ซึ่งในส่วนของตัว Golden Limited เลือกอะไหล่เป็นสีเงินนะครับพร้อมจะมี plate number ของรถที่ด้านหน้านี้นะครับ ในส่วนของเจ้า Dahon Route Golden Limited คันนี้เนี่ยสำหรับ number ของรถที่เป็น Dahon เนี่ยนะครับจะเป็น number ศูนย์แปดหกนะครับก็คือเบอร์แปดสิบหกจากหนึ่งร้อยคันนะครับ ส่วน เบอร์ที่เป็นเบอร์ฉลองสิบปีของเราจะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดเก้านะครับซึ่งเบอร์นี้อ่า ท่านด็อกเตอร์นะครับท่านด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จำนงเจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้ที่เลือกเบอร์นี้เองนะครับผมก็เรียกว่ายังเป็นความโชคดีนะครับที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้เลือกเบอร์ที่ตัวเองชอบให้มาอยู่บนรถที่ตัวเองต้องการด้วยผมนึกออกว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษโคตรๆจริงๆนะครับคือคำว่าพิเศษของเราเนี่ยนอกจาก มันจะพิเศษจากจำนวนการผลิตที่จำกัดของบริษัทแล้ว มันยังพิเศษตรงที่ว่า เจ้าของรถทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือก custom ในสิ่งที่ตัวเองต้องการใส่ลงมาในรถคันนี้ด้วยนะครับ ผมนึกบอกว่าโครงการฉลอง สิบ ปีของเรา มันไม่ได้พิเศษเฉพาะในส่วนที่ผมอยากทำแต่มันพิเศษในส่วนทุกส่วนเลย ตั้งแต่ส่วนแรกคือการที่เราคัดเลือกอะไหล่ อาจจะเป็นอะไหล่ที่หายากอะไหล่ที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนอะไหล่พวกนี้เป็นอะไหล่ที่ดีนะครับ แต่เมื่อถึงกาลเวลาของมันที่ต้องผลัดเปลี่ยน เขาก็จะต้อง ออกไปจากตลาด แต่ว่าเราเนี่ยเห็นคุณค่านะครับ แล้วแน่นอนว่าของมันดีจริงๆนะครับ ก็จะเลือกเข้ามาอยู่ในโครงการนะครับ ในส่วนของลูกค้าเองก็สามารถที่จะเลือกสิ่งที่ชอบ หรือสิ่งที่ใช่สามารถที่จะ create ไอเดียลงมาในรถคันที่ตัวเองต้องการได้ด้วยนะครับ แล้วก็ number ที่เราให้ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ที่มีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งจนถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ เบอร์ก็ถูกจำหน่ายออกไปแล้ว แล้วก็ผมบอกเลยว่าผมผลิตแค่ครั้งเดียวนะครับ พอครบ หนึ่งร้อย คันนี้เนี่ย ผมก็ต้อง พักไปยาวๆแหละนะครับ จนกว่าผมจะมี passion ที่จะทำอะไรสนุกสนุกมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกเยอะๆนะครับ ถึงจะเริ่มทำโปรเจกต์พวกนี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ รับให้หน่อยครับ ถ่ายคลิปอยู่ มามาต่อกันนะครับผม เดี๋ยวเราขอเล่าเรื่องราวของ เจ้าของรถคันนี้กันก่อนนะครับอ่า คุณดรจำนงเนี่ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วพี่ชายท่านนี้เนี่ยนะครับ ก็ ได้ติดต่อมาที่ร้านเราในตอนแรกเลย ก็มีการคุยกันแล้วก็ ต้องการรถสักคันหนึ่งอ่าแล้วก็พอดีมันมีอุบัติเหตุหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นครับพี่ก็เลยเออโอเคเรา ชะลอโครงการแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเองเนี่ยก็คือ เขาก็เลย สอบถามในเรื่องของโปรเจกต์นะครับเราก็เลยเสนอตัวนี้เข้าไปนะครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีความต้องการสิ่งที่มันพิเศษจริงๆนะครับ เราก็เลยนำเสนอรถที่เป็นตัวพิเศษเลยก็คือ Dahon Route Golden Limited นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างเป็นความแบบ ลงตัวพอดีอ่ะ คือรถคันนี้ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่แรกเลยคันนี้ เราก็ อ่าไม่ได้สั่งจำนวนเยอะ แล้วก็มีเบอร์ แปดหกเนี่ยเหลืออยู่คันหนึ่งที่ร้าน ซึ่งเราก็เก็บไว้แหละ เราก็มีความคิดในหัวแล้วว่าทำอะไรมันกับมันดีวะ ซึ่งเรายังนึกไม่ออกนะ แต่เรามีความคิดแหละว่าเราจะไม่ขายรถคันนี้สเปคเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราอยากให้มันมีความพิเศษมากๆ ไหนๆก็อุตส่าห์เป็นรถตัวพิเศษมาแล้วนะครับ พอดีเลยจังหวะที่คุณดอกเตอร์เนี่ยก็เลย กลับมาบอกว่าเฮ้ยพี่เคลียร์ปัญหาจบแล้ว เดี๋ยวพี่ จะเดินหน้าโปรเจกต์แล้วมาคุยกันดีกว่าแล้วอยากได้โปรเจกต์แบบไหนนะครับ อ่าก็เลยส่งตัวนี้เสนอเข้าไปนะครับแล้วที่บอกเฮ้ยโอเคมันพิเศษจริงๆด้วยนะครับก็เลยงั้นขอเลือกคันนี้แล้วทำโปรเจกต์ custom ซึ่งเราก็เสนอโปรเจกต์ custom ไปว่าเออในส่วนของ Route Golden Limited เนี่ยเราจะไม่ขายรถสเปคโรงงานนะ เราจะปรับให้มันดีขึ้น อ่าเท่าที่ มันจะดีได้แบบที่เห็นผลชัดเจน แล้วก็ยังอยู่ในงบประมาณที่ มันไม่ดูโอเวอร์จนเกินไปนะครับ ซึ่งมันได้ออกมาเป็นเจ้าโปรเจกต์คันนี้นะครับ ตัว Dahon Route Golden Limited ที่เป็นฉลอง สิบ ปีคันนี้เนี่ยนะครับ อะไรหลักๆของรถเลยก็คือที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็จะเป็นชุดขับ นะครับ ล้อ อ่าเบรก จริงๆก็คือที่ว่าเปลี่ยนทุกอย่างแหละเหลือแต่โครงนะครับ แต่สิ่งที่เราจะไม่ถอดออกไปเลยจากรถเด็ดขาดคือชุดคอชุดนี้นะครับ เราจะเก็บเอาไว้เพราะว่าชุดคอชุดนี้เนี่ยมันจะเป็น number ของรถอยู่ที่คอด้วย เราจะไม่ลอกป้ายนี้ออกไปแปะอันอื่นนะ เราจะให้มันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าเพื่อให้มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่ามันคือตัว Limited จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ในส่วนอื่นที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยคือ ในเรื่องของ performance เรื่องของการใช้งาน เรื่องของความทนทาน และเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ เราเลือกที่จะบรรจงใส่มันเข้าไปให้มันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าความพอดีที่สุดนะครับ ซึ่งรถคันนี้จะประกอบด้วย ชุดล้อนะครับ จริงๆเราผมเสนอไปสองตัว ก็คือล้อของ My แปดศูนย์ตัวที่เราเป็นล้อจัดทำปกติของเราอยู่แล้วนะครับเน้นความทนทาน แล้วก็เจ้าล้อเคฟัน ซึ่งต้องบอกว่าทุกอย่างมันพอดีมากเพราะล้อเคฟันคู่เนี่ยมันมีคู่ท้ายเราเก็บเอาไว้ เพราะว่าเราต้องทำโปรเจกต์ถ้าโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยไม่คันนี้ก็คันอื่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่าสินค้าจะไม่ได้เข้ามาเพิ่ม พอดีเลยที่ด็อกเตอร์มาพอดีเลยก็บอกว่าผมเอาล้อตัวนี้แหละ เพราะว่าผมว่าดีไซน์มันดูดี เนื่องจากล้อเนี่ยดูซี่มันมีความโปร่ง ดูสบายตานะครับ ก็เลย จบที่ล้อเคฟันนะครับ ที่เป็นทรงก้านแบบ เจ็ด กลุ่มนะครับ ในส่วนชุดขับเนี่ยแน่นอนเราก็ <coughs> เลือกที่จะใช้ชุดขับชิมาโน่เป็นหลัก เพราะว่า ต้องต้องบอกเลยว่าผมเองก็เป็นติ่งชิมาโน่นะ อันนี้พูดตรงครับผมยอมรับแบบแมนเลยว่าผมเป็นติ่งชิมาโน่มากๆ เพราะว่าเรามีความประทับใจหลายๆอย่างกับชิมาโน่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความทนทานนะครับ ความแม่นยำความเชื่อใจได้ และอะไหล่ที่มีรองรับในอนาคตนะครับ ผมบอกเลยว่าชิมาโน่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับบรรทัดฐานของชุดเกียร์ รถปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนเขาเป็นผู้วาง standard อ่า เมื่อเขาเป็นผู้วาง standard เขาเป็นผู้ที่เขียนเกมขึ้นมา คนที่เป็นแบรนด์เล็กๆ ก็ต้องทำตามเขา ซึ่งแน่นอนอะไหล่ก็จะออกมา support ของหลักพวกนี้ด้วย แล้วเราก็เลือกชุดขับเก้า speed นะเพราะเก้า speed เนี่ยมันก็เป็นชุดขับที่เรียกได้ว่ามีความเรโทรนิดนึง แล้วก็มีความ millennium ในตัวด้วยนะครับพูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างอมตะก็เลือกเก้า speed เข้าไป และชุดนี้ก็จบเป็นชุดขับ Shimano Sora กับมือเกียร์ของ Deore นะครับอ่าในส่วนของปลอกแฮนด์ก็ใช้ของ Dahon ที่มีแบบพักอุ้งมือใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันดีอยู่แล้วนะเราก็ตัวนี้บอกเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช้ใช้รุ่นเดิมนะครับ อ่า <coughs> ในส่วนของตัวจานหน้าเนี่ย เราเสนอไป สองสาม ตัว ซึ่งของด็อกเตอร์เนี่ยก็ชอบความเรียบง่าย ก็เลยเลือกจบเป็น Light Pro แบบ standard ห้าสิบหก ฟัตนะครับ แล้วก็บันไดใช้ของเดิมที่เป็นพลาสติกแบบที่เหยียบสบายๆ เพราะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ขี่แบบ city ไม่ได้เอาไป racing ฉะนั้นบันไดไม่ต้องเบามาก ไม่ต้อง aero ไม่ต้องอะไรขอให้ใช้งานง่าย ซึ่งบันไดของ Dahon Route ตัวใหม่เนี่ยข้อดีของมันเลยคือมันพับมันพับง่ายด้วยการที่ชักตัวล็อกได้ด้วยนิ้วสองนิ้วแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องระวังนิ้วไปโดนอะไรดีดใส่ทีหลังนะครับ มันก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะคันนี้ก็จะเลือกใช้เบาะของ Brooks นะครับอ่าต้องบอกเลยว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี่รถ touring ด้วยนะครับเขาก็ชอบเบาะที่เป็นความคลาสสิก และเขาก็เลยเลือกเบาะหนัง Brooks บี เจ็ด Classic สีดำให้มันเข้ากับโทนของรถนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของเบรกนะครับ คันนี้เราก็ใช้เบรกของ Shimano ทั้งระบบเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นเบรกที่เราเก็บทำโปรเจกต์อยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นเบรกตัว Shimano Acera นะครับ R B R M สี่สองสอง ส่วนมือจะเป็นตัวของ Acera เหมือนกันก็เป็น B L M สี่สองหนึ่งนะครับ จริงๆต้องบอกเลยว่าเบรกชุดเนี้ย ถ้าในยุคของเขาเนี่ยก็เบรกตัวธรรมดานี่แหละครับ ธรรมดาจริงๆของ Shimano ซึ่งแน่นอนสิ่งที่ผมบอกว่าธรรมดาของ Shimano เนี่ย ความธรรมดาของ Shimano คือความเสถียร ไม่ว่าเบรกจะเป็นรุ่นไหนก็ตามอ่ะสิ่งที่เขาให้ ผมรู้สึกได้เลยคือเสถียร ทนทานนะครับ แล้วก็การดูแลที่ง่ายรวมถึงการที่สามารถที่จะซ่อมได้โดยที่อะไหล่เนี่ยมันไม่หลุดออกมาด้วยนะครับ คือเราเจอเบรกหลายตัวเนี่ย มันพอซ่อมได้แหละ แต่พอเราไปรุนแรงกว่านิดนึงอ่ะมันอาจแยกเป็นชิ้นส่วนได้แล้วพอใส่คืนเนี่ยมันจะไม่แน่นเหมือนเดิมแล้ว โอกาสที่มันจะกระจายออกมาก็จะมีอีกแต่ที่ Shimano เนี่ยไม่ใช่ระบบเขาจะเป็นระบบที่แน่นหนามากเลย ซึ่งเวลาอายุเยอะๆมันสามารถฝืดมันมีโอกาสที่ฝืดได้ แต่มันก็สามารถที่จะ clean ได้แล้วก็หล่อลื่นเพิ่มได้ให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเลือกเบรกเป็น Shimano ทั้งระบบเลยนะครับ โอเค แล้วก็คันนี้จะมีของแถมเนาะที่ผมเคยไลฟ์ไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของคู่มือไอ้คู่มือเรียกว่าแคตตาล็อก Dahon เล่มใหญ่ ซึ่งคันนี้พิเศษก็เลยแถมให้พี่เป็นพิเศษด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายให้ชมกันใกล้ๆครับ ว่าเจ้า Dahon Route Golden Limited ฉลองสิบปีคันนี้นะครับ รายละเอียดจุกจิกด้านในแบบใกล้ๆ ringside เป็นไงกันนะครับผม โอเคครับ ส่วนกล้องที่ไลฟ์นะครับ ก็ขออนุญาตไว้ที่เดิมนะครับ เราจะเอาเฉพาะกล้องที่ถ่ายคลิป rear view เข้ามานะครับผม อ่า โอเค ก็ไลฟ์ของเราก็ชมบรรยากาศการทำงานของเราไปนะครับ วันนี้เราจะมีถ่ายสองคันนะ ก็คือถ่ายคันนี้กับตัว Dahon เค สาม อีกคันหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคครับ มาชม Dahon Route กันใกล้ๆนะครับผม อ่า ในส่วนของ cockpit เองครับ คันนี้ก็จะเป็นปลอกแฮนด์ของ Dahon นะครับ รุ่น Soft Palm ซึ่งมีที่พักอุ้งมือขนาดใหญ่นะครับทำให้จับได้สบายมากๆนะครับ อ่า ชุดเบรกก็ เป็น Shimano Acera นะครับ ตัวนี้ก็คือเข้าธีมรถเลยก็คือเป็นเงินกับดำตัดกันเนอะในตัวของอะไหล่ ก็มือเบรกก็จะมีตัวก้านเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อเป็นสีดำนะครับ มือเกียร์ก็เป็น Shimano Deore เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นมือเกียร์ Deore รุ่นสุดท้ายที่มีเก้า speed นะครับ มีเทคโนโลยีทั้งหมดที่ทันสมัยที่สุดของ Shimano ใส่ลงไปในตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Mega Nine Light นะครับ หรือว่า Two แล้วก็ Two Way Release ใส่ไปทั้งคู่เลยนะครับ ไมค์ตัวนี้พี่เขาก็เลือกเป็น Paredome Plus นะครับ จอใหญ่นะครับ กระดิ่งก็จะมีการที่เราปรับเปลี่ยนให้เป็นของ Cat Eye ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เสียงสัญญาณที่ ใสนะครับกังวานนะครับ <coughs> มันพิเศษจริงๆแหละคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็แน่นอนครับ เราจะเก็บสายเป็นระบบของเรานะ อ่า แล้วก็เราจะเลือกใช้ตัว เก็บสายเป็นของ Bendix นะครับ เบอร์สิบ ที่มันจัดการสายสามเส้นได้สบายๆแน่นๆนะครับ ทนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ของ Dahon คันนี้นะ ก็คือเบอร์ศูนย์แปดหกนะครับ อ่า ก็คิดถึง เอ แปดหก เลยครับ อันนี้เราเก็บสายมาหมดเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดสายใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เบรกก็จะเป็นของ Shimano Acera นะที่บอกตัวนี้นะครับ ทนทานเสถียรดีงามนะครับ บางคนก็ทำ fitment ให้เรียบร้อยนะครับ เข้ารูปกับยางนะครับ ยางคันนี้เราอัปเกรดให้เป็นยาง Kenda Quest นะครับ อัดลมได้หกสิบห้าปอนด์นะครับ อ่าแล้วก็ขอบสีครีมเพื่อความสวยงามนะครับ ล้อเคฟันที่ปลดเร็วได้ก็ลื่นไหล หน้าตาน่ารักนะครับ ดูสบายตา clean clean นะครับ อ่า รถก็จะเป็นสีทอง Golden Limited นะครับ แล้วก็มีขาติดสีทองที่สีเข้มกว่าหน่อยหนึ่งมาให้นะครับ อันนี้เป็นส่วนที่เราทานจัดการให้นะครับ อ่า โอเค ในส่วนของจานหน้าก็จะเป็นตัว Light Pro ห้าสิบหก ฟันแบบ standard นะครับ ตัวนี้จะเป็นขารุ่นใหม่นะ ก็จะมีความ clean ขึ้นตรงโลโก้จะเป็นแค่ตัว P เฉยๆแล้ว จะไม่มีคำว่า Light Pro แล้วนะครับ แล้วเราเปลี่ยน โซ่เปลี่ยนจานนี้ครับก็คือเราเปลี่ยนระบบโซ่นะโซ่ที่ใช้ วาย บี เอ็น นะครับที่เป็นตัวลดน้ำหนักสีเงินเงานะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นโซ่ที่เป็น Neo Stock นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวกันโซ่ตกชามให้พิเศษนะ อ่าสำหรับ Dahon Route เลยนะครับเป็นแบบที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับ ป้องกันโซ่หลุดด้านในนะครับ อ่าบอกก็ครับ Brooks บี เจ็ด Classic สีดำนะครับ run-in เสร็จบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ เฟืองท้ายก็เป็น Shimano Sora นะครับ สิบเอ็ด สามสอง นะครับพร้อมตีนผี Shimano Sora อาร์ สามพัน ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ บางคนหลังก็จัดทรงให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็ เพจ number สองสิบปีของเรานะครับก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดเก้าครับเบอร์ที่พี่เขาเลือกนะครับ โอเค ครับ ในส่วนของ Dahon Route ตัวฉลองสิบปีของเราคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า <coughs> อะไรหลายอย่างเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ณตอนนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เราเน้นเรื่องความทนทานความมั่นใจความเชื่อใจเป็นหลักนะครับคันนี้ก็เลยจะออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับอ่าก็ ในโครงการสองสิบปีของเรายังมี ที่ว่างให้เพื่อนอีกหลายคันอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจักรยานพับรุ่นพิเศษที่ custom พิเศษเพื่อคุณนะครับผมก็สามารถที่จะ inbox มาคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือทาง ไลน์ นะครับซึ่ง ตอนนี้เรามี ไลน์ แอดแล้วนะครับอ่าก็เป็น Official ของ ไลน์ นะครับก็เดี๋ยวลงไว้ในแคปชั่นนะครับ ก็สนใจรถดีๆที่สร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะก็ติดต่อที่ฝากสุดท้ายได้เลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม